กำลังจะพาคุณแม่พงเงินมาถูตัวนะครับ การถูตัวนะครับ จะช่วยให้คุณแม่พงเงินนะครับ ได้ผลัดเซลล์ผิวนะครับ แล้วก็ได้ลดอาการคันด้วยนะครับ ธรรมชาติของช้างนะครับเขาจะใช้ต้นไม้ในการถูตัวนะครับ เพื่อผลัดเซลล์ผิวเพื่อขัดขี้ไคลนั่นเองครับผม นี่คือสังเกตวิธีการถูตัวนะครับ ควานนี่ต้องเขาเรียกอะไรต้องมีความชำนาญไม่งั้นจะโดน คอเขาหนีบใส่ต้นไม้นะครับ ขาต้องระวัง นะครับวิธีการถูตัวของเขานะครับ คุณแม่ถูตัวครับคุณแม่ถูแล้วๆถูตัวคุณแม่เก่งจังเลยเห็นไหมครับ ถูตัวแล้วน่ารัก คุณแม่ถูก้นด้วย คุณแม่ถูก้นด้วย คุณแม่ถูก้นด้วยครับ ถูก้นด้วย น่ารักจังเลยเอาคุณแม่ถูถูแล้วถู โอ้น่ารักจังเลย คุณแม่ถูแล้วครับ ถูถูอีกถูอีก <laughs> คุณแม่ถูนะครับ ถูอีกถูอีกจะได้สวยๆ นะครับ เวลาเขาถูตัวเขาก็จะใช้ ทั้งทุกส่วนของร่างกายนะครับ เสียดสีกับต้นไม้นะครับ เพื่อให้ขี้ไคลหลุดออกนะครับ แล้วก็ลดอาการคันด้วยนะครับ